ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะ กสจ.สัญจรพบสมาชิก5จังหวัดภาคอีสาน เพื่อกระตุ้นและปลุกกระแสเงินออม ลูกจ้างประจำส่วนราชการ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพสำหรับลูกจ้างประจำของส่วนราชการหรือกสจ.ซึ่งจดทะเบียนแล้ว ได้จัดประชุมสัมมนาประชาสัมพันธ์ พบสมาชิกภาคอีสานณจังหวัดอุดรธานี โดยมีจังหวัดใกล้เคียงได้แก่หนองคาย หนองบัวลำภู เลยและบึงกาฬเข้าร่วมการสัมมนา การจัดงานในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเชิญเจ้าหน้าที่และลูกจ้างประจำที่เป็นสมาชิกกสจ.ในจังหวัดอุดรธานีและใกล้เคียงอีก 4 จังหวัดเข้าร่วมงานเพื่อรับทราบผลการดำเนินงาน และความเคลื่อนไหวในด้านต่างๆของกองทุน พร้อมรับทราบขั้นตอนการปฏิบัติงานและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่จัดขึ้นสำหรับสมาชิก และเชิญชวนลูกจ้างประจำที่ยังบ่สมัครเป็นสมาชิกได้เข้ามาเป็นสมาชิกนอกจากนี้ กสจ.ได้มอบสิทธิพิเศษที่เป็นประโยชน์ด้านสวัสดิการแก่สมาชิก โดยได้จัดโครงการร่วมกับสถาบันการเงินต่างๆ อาทิโครงการครอบครัวกสจ.สดใสด้วยประกันภัยทิพย์ โครงการให้กู้เงินสินเชื่อเคหะเพื่อที่อยู่อาศัย และโครงการให้กู้เงินสินเชื่อสวัสดิการร่วมกับธนาคารออมสิน โครงการสวัสดิการบัตรประจำตัวสมาชิกกสจ.กรุงไทยวีซ่าเดบิตร่วมกับธนาคารกรุงไทย และโครงการพัฒนาอาชีพสำหรับสมาชิกกสจ.โดยบ่มีค่าใช้จ่ายใดๆ เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน